สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางนะพี่น้อง มาหาปู่เจ็ดสอง นะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์สี่ตรงๆแตกบนแตกล่าง นะครับมาหาปูตองงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝนกำลังลงเม็ดฝนกำลังตกนะครับผมเมืองทองฟ้านะครับ จะพาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับมารับชมครับมื่อนี้มาให้ปูย่ำให้ปูเน้นให้ ชุดสามตัวนะครับปูจะให้มือนีบอนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง <laughs> ฝนลงเม็ดแล้วครับผมอ่าพี่น้องเคยเห็นไหมครับต้นหยังนี่พี่น้อง ต้นหมักแข้งไงได้พี่น้อง นะครับเคยเห็นแต่หมักแข้งน้อยอันนี้ครับต้นหมักแข้งไงนะครับมะเขือพวงใหญ่มะแข้งไง นะครับ เอานะครับมาหอดมาถึงแล้วเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับ จะแตกอีกบ่งวดนี่นะครับงวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่าง นะครับท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับ นั่งเลยครับคุณพ่อ
มาเลย
ครับผม
มานั่งน้ำกันนี่
อ่าครับ
เบิ่งน้ำกันนี่แหละ
ครับพ่อ
ตัวใดมันสิได้
กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
อ่าพ่อยับคำนี้เลยพ่อ อ่าจะได้เบิ่งลอตเตอรี่น้ำคุณพ่อนำ
เบิ่ง
กราบนมัสการนะคะปู่
มักตัวใด
คุณพ่อ
อ่าเจริญพรเจริญพร
อ่าฮะ
ไอ้ข้าเจ้าหาตัวใดหลายลอตเตอรี่แผงคุณพ่อนี่ตัวใดขายดี
สาธุ
แผงแผงนี่งวดนี้มัน เดี๋ยวจังเว้ากันนี่แหละว่าเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เก้าสองนี่แหละ
เจ็ดสองเก้าสอง
อ่า
เอาคือมาตรงกับไอ้
แล้วว่าของคุมกันโยกันนี่แหละอาจารย์
อันนี้ ของปู งวดที่แล้ว
บ่อันอันนี้สูตรสูตรอันเลขอันเรียกว่ามิธีไปว่าบ่มีที่มาคือหมู่ดอก
สูตร
<laughs>
สูตรไม่มีที่ไปที่มาบ่ปู
แม่น
อืม
<laughs> คือสูตรสูตรพิเศษนะ
สูตรพิเศษ
เออเลขเลขพิเศษนี่มันคือว่าสูตรนี้นี่งวดสิมาสูตรนี้
ครับ ครับงวดนี้จะมาชุดนี้
มานี่ แม่นคือสูตรเดียวกันเนี่ย
เอา คือจะมาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ตัวเก่าอีกเถอะปู
บ่บ่เต็มสูตรแต่เฮานี่สี่คู่นี่นะ
อืม
เก้าสามเก้าศูนย์สามศูนย์
แม่นคือสูตรสูตรเดียวกันนะสูตรเดียวกัน
สาม สามตัวได้แล้วบ่ปูงวดเนี่ย
สามตัวก็ครับใช่ตัวนี้ไงนี่
เดี๋ยวจะให้ปูจับสามตัวให้ได้นำดิพี่น้องเดี๋ยวปูหยิบลอตเตอรี่เอาปู
เดี๋ยวหาเบิ่งกัน
ปูว่าจะเนี่ยตำชุบเบิงปูหยิบลอตเตอรี่ตัวใดรางวัลที่หนึ่ง
หมดก่อนมันก็ ตัวนี้มันก็ขึ้นบนนี่มันเหลือเหลืออยู่เก้าสามอยู่นี่นี่มันตรงกันเนี่ยคือเก้าสามเก้าสองอันเห็นไหม
ครับ ครับ อืม
เก้าสามเก้าสองก็ที่
ครับ อืม
จับใส่รถ
สี่ เก้าสาม สองเก้าสาม นี่ศูนย์เก้าสามป่ะ
ไม่สั่น
นี่สามเก้าสาม
กับเพื่อน กับเลขเจ็ด
เก้าสามเก้าสองเนี่ย หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง
มาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมปูหยิบลอตเตอรี่พอดีเลย เอาว่ามันตัวเดินจะรางวัลพร้อมบ่ปู
หืม
โอ้เข้าซองคือกันตัวนะ
มีสูตร้
โอ
สองเก้าสอง
ท่านผู้ชมเก้าสอง
ก็
เก้าสองก็อยู่ในสูตรสูตรไม่มีที่ไปสูตรไม่มีที่มา
ก็สองเก้าสามนี่เลขไงมาเนี่ย
เก้าสองเก้าสามที่ปูงวันนี่
แม่น
เอาเก้าสามจะกลับมาออกอีกบ่ปู
จากแล้วมันนั่น นั่นแม่มันนั่นนี่นี่นี่
ครับ
สูตรเดียวกันเนี่ย
คือมันสูตรนี่ของสูตรแอร์ของงวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชมนี่
แมน แมนคล้ายๆกัน
คือสูตรนี่นะครับสูตรนี่
อ่า
นะครับเห็นไหมครับ
แมนนี่สี่สี่คู่นี่แมนเอาสูตรนี้แหละ
สี่คู่นี้นะครับสี่คู่นี้หนึ่งสามหนึ่งสี่
มันมันเข้ากัน แมน
ศูนย์สามศูนย์สี่งวดที่แล้วสูตรนี้
แมน แมน
หนึ่งสามมาสามหนึ่งศูนย์สี่มาตรงๆอ่า
แมนเฮาอันตาอันลงอัน เต็มสูตรมันมาลายนี้
บาทนี้
คือลายเดียวกัน
คือถ้าเต็มสูตรจะได้ไล่นี่
นี่นี่ลายลายลายนี่
บาทไล่นี่ถ้าซี
แมนลายลายเดียวกันนี่แหละ
ถ้าสี่คู่คือจะเป็นเก้าสองเก้าสาม
แมน
สองศูนย์สามศูนย์
แมนเนี่ย คิดว่าบ่บนกับล่างมาตัวนึง
โอ้ปูแล้วเก้าสอง โอ้ นี่ละปู
เขาเอิ้นสูตรหยังก็ค่ะปู่
สูตรบ่มีที่ไปที่มา
สูตรไม่มีที่ไปที่มา โอ้
มันมันสูตรมีที่มามันหลายแล้วนะเอาบ่
เลขพุ่งกะทิ
ค่ะ
คือหมู่นะ
ครับ
สูตรไม่มีที่ไปและที่มา
สูตรสูตรมีที่มามาหลายแล้วที่ปู
แม่น แม่นเอาสูตรบ่มีที่ไป
เอาคือบ่ตรงกับสูตรที่ปูให้นี่ปูเนี่ย
มันก็เพิ่มสามตัวเดียวนี่
นะ
มีเด้นี่นี่เห็นป่ะนี่เออ
ของปูมี มีเก้าหนึ่งเก้าสอง
แต่สามมันมีนะเข้ามาเนี่ยเออสาม
อ่าปูก็เลยสูตรนี้จะมีเก้าสาม
แม่มันมันศูนย์หนึ่งสองนะ
ครับศูนย์หนึ่งสอง
เออแล้วศูนย์หนึ่งมันมาสองกับสาม
ตัวนี้จะมีศูนย์สองบ่มีสามศูนย์
แม่น แม่น
ที่ปูให้ตองวัดธรรมชม
คือว่าขาดขาดสามหน่อยเลขนะ
ครับ
ขาดสาม
อืม
คือว่าอาจหนึ่งกับสองอาจไปล่างก็ได้หนึ่งกับสองหรือมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองก็ได้เนี่ยเป็นล่าง
ครับ ครับ อืม
คือเจ็ดเนี่ยเขาเน้นล่างเจ็ดนะ
ครับ
เออ เดี๋ยวเจ็ดสองตัวเดียว
แต่ว่าเจ็ดสองคนหาหลายพอพอ
ล่าง
อะไร
ตัวใดก็พอเจ็ดสอง
เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ด
อื ม เจ็ดสองนี่พระบทใหม่เขาจะให้ตองวดวันนี้
นั่นอะไร
ครับ
มันเข้ากันพอดีตัว
อืมครับผม
เจ็ดสองเจ็ดมันเป็นล่างเจ็ดนะ
ของอาจารย์ของอาจารย์ก็เข้ากัน
เจ็ดสองเจ็ดสามแต่ว่าของ
ของตัว
อืม
ของปูก็ให้เจ็ดอยู่ที่พี่น้อง
บ่เจ็ดมันเป็นล่างนี่นี่
ถ้าเจ็ดสองก็จับใส่นี่ได้นี่
เป็นล่างคือกันก็เจ้าก็หาล่างคือกัน
มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองไงได้
หาล่างบ่
ครับ มันนี่ล่าง
อื ม
เน้นล่างคือกัน
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสาม
เอามีอยู่ด้วยเหรอแผงพอเนี่ยเจ็ดสองยังเหลืออยู่ด้วยนะ
ย่าง
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเอาหลายแล้วเพิ่นเอาเลขชุด
เก้าเจ็ดสองบ่มีบ่ค่ะ
อืมเออเลขเลขชุดบ่มี เลขชุดบ่มีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ได้อย่างเดียวเนี่ย
อืม
ก็เจ้า
เก้า
ของของ
เอาเลข
สองบ่
ปูได้เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองเก้าสามนั่งเก้าสาม
เจ็ดสอง สองเจ็ดสองสามเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสอง มีแต่หนึ่งเจ็ดสองสาม อืม
แล้วว่า
เอา
หกสามศูนย์เก้าสาม
เก้าสามศูนย์ติปู
บ่หากันงาม
อืมโอ
อืม้
เก้าสามศูนย์
โอ้คน
เก้าสองศูนย์อ๋อปูปูกับยิบในชุดนี้ท่านผู้ชม
นี่ที่เอาอันตัวนี้นี่จับเนี่ย
ครับ
ศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสามมันบ่มี
ศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสาม
เออมันบ่มีก็เลยเอา
ก็เลขเก้าสอง
แมน นี่บอนี่เก้า
เก้าสามศูนย์เก้าสองศูนย์
ธรรมดาเอาศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสามนะเอาให้มันเก็บสักหนึ่งไว้
โอ้ อ่า เอาแต่ว่าชุดนี้บ่ได้เขียนลงในนี่ให้เห็นบ่ปู
แต่เพิ่มก็เพิ่มตัวเดียวนี่
เริ่มตัวใดปู
นี่ก็เพิ่มเพิ่มเก้าสามมาเก้าสามครับ
อ๋อให้ให้ปูเขียนให้
นั่นนะ
ครับชุดสามตัวนั้นไม่ได้ปู
สามตัวก็ไม่ใส่รถไปนะสามตัวนะ
สามตัวใส่ไปเลยปู
เนาะ
ครับ
ศูนย์ เก้า สอง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าเออ
อ่า
จะตัดเอาเนาะ
ยังตัดเอาเก้าสามตัดเอาเนาะปูเนาะ
แมน แมน แมน
อ่า
เพราะว่ามันเพิ่มตัวเดียวนั่นไง
ครับ
แล้วก็เลี้ยวเรียกล่างบัน
เลขกลาง
เรียกล่างอันนี้ก็ถ้าตัวตัวนี้กลับแล้วนี่
ครับ ครับ
นี่กลับเพราะมันมามาไล่นี่
ครับ
สองศูนย์สามศูนย์
สองไอ้สองศูนย์สองนี่กลับเอา
แมน
ครับ
สองศูนย์แล้วก็เจ็ดสองเจ็ดสองไปล่าง
เจ็ดสอง
พอเขาอันนี้นี่
ครับ
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าอืมเจ็ดสองนี่พอเขาจับเซตสูตรของเขานี่
ครับ อืม เจ็ดเก้านี่โบเด่นบอกปู
วงกลมหมดแล้ว
วงกลม
อยากเรียนบ่เรียนติค่ะปู
เออ
วงกลม
คือคือแค่กันซื้อสองนี่
ชุดสามตัวนี้เน้นตัวใดครับชุดสามตัวนี้
สามตัว
สีแดงนะปูเนี่ย
สีแดง
ครับ
อ๋อตัวเก่าห้องนี่แหละ
ศูนย์เก้าสามตัวเก่า
แม่น
อ
มันืจะบนออกอยู่แล้ว
ม มันจะบ่เป็น <coughs> มันจะบ่เป็นสามเก้าศูนย์บ่ปู
ได้คือกัน
อืม
ว่าซับเอาอยู่นี่นะ
ไปอยู่ไปอยู่ในหัน
ครับ อืม
ฝันเห็นนั่นไหมฝันเห็นลิง
ฟันเห็นลิง
ประเด็นลิ
มันเคยออกกันวันหนึ่งกับ หกศูนย์สองแล้วกับกับอันศูนย์หกมันเคยออกตัวนี้แล้วกับ
ครับ ครับ
อันนึงกับเก้าศูนย์หกนี่ไหม
ครับ
มีเก้ามีศูนย์อยู่เด้อืม มี
ครับ
เออละมีเก้ากับศูนย์มาได้
อืมเก้ากับศูนย์
แมน
ครับ
มันมีเก้ามีศูนย์
ผู้ใดมาเก้าศูนย์นี่ก็ตมีโอกาสมากบ่เนี่ยครับผม
มาได้นี่เนี่ยคือ
อืม
เก้าศูนย์อันเอียงล่ะสองโอ้หกศูนย์สอง
ครับ ครับ
วันหนึ่งออกเก้าศูนย์หก
ครับ
จะสิออกตัวไหนแต่ว่าเนี่ยมันอยู่ในของเขาบดนะ
ครับ อืมนี่ครับไอของปูเพิ่นหยิบรางวัล
หาไปได้
เอารางวัลเลขไทายสองตัวหรือรางวัลเลขไทายรางวัลที่หนึ่ง ปูหยิบเก้าสองกับชุดนี่นี่แหละ
นี่นี่นี่
ชุดเก้าสอง
ตัวนี้เก้าสองกับสามเนี่ย
เก้าสอง
เก้าสาม
ก็อยู่ในชุดที่อ่า
แม่สี่คู่นี่
สี่คู่นี่
แม่น นี่เนี่ย
เก้าสองกับนี่ครับ สองศูนย์สามศูนย์
เอาสี่คู่นี่พอแล้ว
สองศูนย์สามศูนย์ก็อยู่ในชุดนี้นะครับชุดนี้นี่ถ้าสามศูนย์ปูบริเขียนให้มาครับนี่เนี่ย
สามศูนย์สามศูนย์นี่เขาตัดเอานี่เด้
ตัดเอา ตัดเอานะครับเนาะ อ่า แต่ว่าล่างก็ยังแต่ว่าเจ็ดเก้านี่ปูเบาครับเจ็ดเก้านะ
บอเอาไว้พูดกันซะ
ปูวงกลมเจ็ดเก้าอยู่ด้วยท่านผู้ชมเด้อเออแต่ว่านี่ปูย่ำสี่คู่นี้สูตรไม่มีที่มาที่ไป
แม่น
นะครับ เก้าสอง
คือนี่ งวดก่อนมันมาบนล่าง
อ่าเห็นไหมครับมาบนล่าง
อืม อืมแล้วสูตรเดียวกันแหละ
งวด ครับเออ งวดนี้ก็มาได้บนล่างเก้าสองเก้าสาม
แม่น อืม
สองศูนย์สามศูนย์สี่คู่นี้
แม่น
อ่าปูเน้นสี่คู่นี้
คือจับก็จับ สองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสามเอาในในกันในซับเอาเลยนะ
ครับ ครับผม อ่า สูตรไม่มีที่มาที่ไป นะครับท่านผู้ชม เอ้าแล้วก็เก้าสี่กับสี่ศูนย์นี้
คือมันเรียกมันเป็นสูตรไหมนี่นี่นี่สูตร
ครับ
สูตรเดี๋ยวได้เออเบิ่งนี่ก็ได้
ครับ
งวดก่อนนี่มีศูนย์กับหนึ่งมาใส่สามสี่ห้านี่ที่
ครับ ครับ อ๋อนี่ครับเห็นเห็นแล้วครับนี่ครับ
เออเออนั่นแหละ
ปูอันนี้เก้ากับศูนย์
แม่น
อ่าใส่สองสามสี่
เกี่ยวอะไร
อ่า ก็เลยได้เก้าศูนย์
สี่ แม่น
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่อ๋อนี่ครับ
นี่สูตรอันที่ไอ้บ่าวเฒ่าเบิ่งที่แรกอะ
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งใส่สามสี่ห้านี่เขาวางไว้นี่
ครับ ครับ
นี่มันเขาส่วนนี้นี่มันมีสองสองสามห้องเพิ่มมันซื้อ
ครับ
นี่วันนี้มันมาเก้ากับศูนย์มาใส่
ครับ
สองสามสี่
ครับ
นั่นแหละ
เอานะครับ
สองสามสี่
อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ปูหยิบปูไว้รางวัลที่หนึ่งบ่ปู
จากรางวัลที่หก
รางวัลที่หกปูว่า รางวัลที่หกก็
เออ
รางวัลที่หกก็ขึ้นก็ขึ้นกับพ่อค้านี่รางวัลที่หก
เออที่หนึ่งที่สองให้เขาเจ้าซะเออ
ครับผม
บัวรางวัลที่หกดอก
ปูเอารางวัลที่หกเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับอันนี้สูตรไม่มีที่มาที่ไปนะครับงวดที่แล้วนี่ถ้าสูตรนี้คือ
คือเรียนได้เรียนได้ชุดนี้
คือเข่าบนเข่าล่างสามหนึ่งกับศูนย์สี่นะครับ
คือเนี่ยเรียน
ผู้ใดมักสูตรนี้แค่สี่คู่ครับสี่สองเอ้ย
อืม
เก้าสองเก้าสามสองศูนย์สามศูนย์นะครับผู้ใดมักสูตรนี้นะครับหรือสูตรของปูกะกระติดนี่แหละครับผม
แม่น
สามตัวคือศูนย์เก้าสามนะครับตัวรองศูนย์เก้าสองก็อยู่ในสุดชุดนี้ ถ้าตัววงปูก็ยังมักเจ็ดเก้า
คือบนเรียนเก้าสองเก้าสามนี่แหละ
เก้าสองเก้าสาม
แมนศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสามล้างเรียนเจ็ด
อ่ะ ล่าง ล่างติดเจ็ด
แมน
ล่างติดเจ็ด
นี่
นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สองแล้วก็เจ็ดสอง
นี่เจ็ดหนึ่งนี่
อ่า
เจ็ดหนึ่งก็ระวังศูนย์นี้พัดหลุดเลยเนี่ยโดนเลยเนี่ย
อ่า ปูวงกลมที่เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่บ่
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดสามตัวศูนย์เก้าสองตัวเน้น นะครับเก้าสามนี่ก็ตัดเอาน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่ตรงกับสูตรนี้ นะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูสาธุนี้รางวัล อ่าไปปูถูกรางวัลไงพี่น้องนะครับก็จะได้มาหาปูคือเก่า นะครับ <laughs> เอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ